ครบางคนได้ยินเสียงสวดมนต์ลอยมาจากที่ไม่มีคนอยู่ในหมู่เกาะอันดามันของจังหวัดกระบี่มีเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชาวประมงเรียกว่าเกาะวัดร้างที่มันตั้งตระหง่านเป็นวัดโบราณที่ถูกทิ้งร้างมากกว่า 80 ปีแต่ทุกคืนเพ็ญจะมีเสียงสวดมนต์ก้องมาจากเกาะแห่งนี้ทั้งที่ไม่มีพระสักรูปไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เสียงที่ว่านั้นฟังชัดเจนจนชาวบ้านประมงที่ผ่านไปมาต้องรีบเลี่ยงเรือให้ห่างออกจากเกาะนี้บางคนที่เข้าไปสำรวจก็ไม่เคยกลับมาเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังอีกเลยในผืนน้ำอันดามันที่ลึกลับห่างจากแผ่นดินใหญ่ประมาณ 15 กิโลเมตรทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดกระบี่มีเกาะเล็กๆที่ไม่ปรากฏในแผนที่ท่องเที่ยวใดๆเกาะแห่งนี้มีพื้นที่ไม่เกิน 2 ไร่ปกคลุมด้วยป่าไผ่และต้นไทรที่ใหญ่เติบโตเป็นกำแพงหนาทึบชาวบ้านประมงท้องถิ่นเรียกเกาะนี้ว่าเกาะวัดร้างหรือเกาะพระร้างชื่อของเกาะนี้มาจากซากวัดโบราณที่ตั้งตรงอยู่กลางเกาะสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อปีพ.ศ. 2393 โดยพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าพระครูวิสุทธิธรรมที่มีความตั้งใจจะสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเงียบสงบห่างไกลจากการรบกวนของโลกภายนอกเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อปีพ.ศ. 2480 ช่วงที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่วัดแห่งนี้ซึ่งเคยมีพระสงฆ์อาศัยอยู่ 7 รูปได้ถูกทิ้งร้างอย่างลึกลับไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริงมีเพียงเรื่องเล่าของชาวประมงที่ว่าคืนสุดท้ายที่เห็นแสงไฟจากเกาะมีเสียงสวดมนต์ดังกึ่งกังวานตลอดทั้งคืนหลังจากนั้นก็เงียบเหงามาจนถึงทุกวันนี้จากเอกสารในหอสมุดแห่งชาติและบันทึกของกรมศิลปากรพบว่าวัดแห่งนี้เคยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัดเกาะธรรมานุกูลตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเกาะยาวอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ในปีพ.ศ. 2478 มีรายงานจากนายอำเภอเมืองกระบี่ขณะนั้นระบุว่าพระสงฆ์ในวัดนี้ได้หายตัวไปทั้งหมดโดยไม่มีการแจ้งไปที่ใดการสำรวจครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2481 พบว่าในวัดยังมีร่องรอยการอยู่อาศัยหลงเหลืออยู่อาหารในครัวยังไม่เน่าเสียพระไตรปิฎกยังวางเรียงอยู่ในพระวิหารแต่ไม่พบร่องรอยของพระสงฆ์แม้แต่องค์เดียวเสื้อผ้าและข้าวของส่วนตัวยังคงอยู่ครบราวกับว่าพระทั้งวัดหายตัวไปในชั่วพริบตาสิ่งที่น่าสนใจในบันทึกของกรมศิลปากรระบุว่าพบหีบใส่อัฐิของพระเถรูปรูปหนึ่งที่ถูกฝังอยู่ใต้โบสถ์การตรวจสอบพบว่าเป็นอัฐิของพระครูวิสุทธิธรรมผู้ก่อตั้งวัดแห่งนี้ซึ่งมรณภาพไปเมื่อปีพ.ศ. 2435 แต่สิ่งที่น่าแปลกประหลาดคืออัฐิเหล่านั้นมีสีผิดปกติเป็นสีดำคล้ำและเมื่อสัมผัสแล้วจะรู้สึกเย็นผิดธรรมชาติเสียงสวดมนต์ในคืนวันเพ็ญเป็นปรากฏการณ์ที่ชาวประมงในพื้นที่รายงานมาอย่างต่อเนื่องมากกว่า 80 ปีเสียงดังกล่าวจะเริ่มขึ้นประมาณเที่ยงคืนแล้วดำเนินต่อไปจนเกือบรุ่งสางลักษณะของเสียงจะเป็นการสวดมนต์ภาคภาษาบาลีที่ฟังแล้วใจหวั่นไหวไม่ใช่เสียงสวดที่ให้ความรู้สึกสงบเหมือนในวัดธรรมดาทั่วไปด้านนายสมพงษ์ชาวประมงวัย 67 ปีที่อาศัยอยู่ในหมู่เกาะเล่าว่าผมเคยได้ยินเสียงสวดมนต์นั้นตอนที่ออกเรือตอนดึกๆเสียงมันไม่เหมือนพระสวดเลยฟังแล้วขนลุกมากเหมือนกับเป็นเสียงคนที่กำลังทรมานเหมือนกำลังร้องไห้แต่ใช้ท่วงทำนองสวดมนต์ครั้งหนึ่งผมอยากรู้เลยพายเรือเข้าไปใกล้เห็นแสงไฟลิบหรี่ในวัดแต่พอเข้าใกล้เสียงสวดมนต์ก็หยุดลงทันทีแล้วรอบๆเกาะก็เงียบราวกับสุสานการบันทึกเสียงโดยนักวิจัยเมื่อปีพ.ศ.
2556 พบว่าเสียงสวดมนต์ดังกล่าวมีความถี่ที่ผิดปกติอยู่ในย่านที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจและความวิตกกังวล การวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือสมัยใหม่พบว่าเสียงนี้ไม่ใช่เสียงของมนุษย์แต่ก็ไม่ใช่เสียงของธรรมชาติหรือสัตว์ร้าย เหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับผู้บุกรุกในช่วงปีพ.ศ. 2523 มีกลุ่มนักศึกษาคณะโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยศิลปากรจำนวน 5 คนได้เดินทางเพื่อศึกษาสร้างวัดแห่งนี้ หัวหน้าคณะชื่อว่าอาจารย์ไพจิตรได้ตั้งค่ายพักแรมบนเกาะเป็นเวลา 3 วัน 2 คืน คืนแรกไม่มีอะไรผิดปกติ แต่คืนที่ 2 เริ่มมีเสียงสวดมนต์ดังขึ้น นักศึกษาคนหนึ่งชื่อว่าสุรชัยได้ออกไปบันทึกเสียงและถ่ายภาพ แต่เมื่อเขากลับมาที่ค่ายใบหน้าเขากลับซีดขาว ผมงอกขาวหงิมทั้งหัวในช่วงค่ำคืน และไม่สามารถพูดได้เป็นเวลาหลายวัน เมื่อสุรชัยกลับมาพูดได้ เขาเล่าว่าเห็นเงาพระสงฆ์7รูปนั่งสวดมนต์ในพระวิหาร แต่เมื่อมองใกล้ๆพระเหล่านั้นไม่มีใบหน้า มีเพียงความมืดที่ลึกล้ำ และเมื่อพระทั้งหมดหันมามองเขา เขาก็รู้สึกเหมือนโดนดูดวิญญาณ กลุ่มนักศึกษาได้รีบออกจากเกาะนั้นในวันถัดไป แต่สิ่งที่น่าพิศวงคือฟิล์มถ่ายภาพทั้งหมดที่เก็บไว้ในกระเป๋ากลับเป็นสีดำทั้งหมด ไม่มีภาพใดที่ถ่ายออกมาได้ เครื่องบันทึกเสียงก็เช่นกัน มีเพียงเสียงแหบเสียงแห้งที่ฟังแล้วจับใจความไม่ได้ ความเชื่อและความเล่าขานของท้องถิ่น ชาวประมงในพื้นที่เชื่อว่าพระสงฆ์ทั้ง7รูปที่อาศัยอยู่ในวัดนั้นไม่ได้เสียชีวิตอย่างปกติ แต่ถูกสาปแช่งให้ติดอยู่ในเกาะแห่งนี้เป็นนิจสาเหตุมาจากการที่พระเถระองค์หนึ่งได้ทำการเวทมนต์ขลังที่ห้ามด้วยศีลธรรม เพื่อเรียกคืนวิญญาณของพระครูวิสุทธิธรรมซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งของวัดแห่งนี้ตำนานเล่าว่าพระครูวิสุทธิธรรมเป็นพระที่มีความรู้ด้านเวทมนต์ขลังสูงก่อนเสียชีวิตได้ฝังสมบัติจำนวนมากไว้ใต้วัดและได้สาปแช่งไว้ว่าหากใครกล้าแตะต้องสมบัติเหล่านั้นจะต้องกลายเป็นผีเฝ้าสมบัติไปชั่วนิรันดร์พระสงฆ์ทั้ง7รูปที่อยู่ในวัดนั้นเชื่อกันว่าได้ขุดค้นสมบัติและตกอยู่ในคำสาปแห่งนี้มีอีกความเชื่อหนึ่งที่ว่าพระครูสุทธิธรรมได้ผูกพันกับปีศาจตนหนึ่งเพื่อปกป้องวัดและสมบัติการผูกพันนี้ทำให้พระครูต้องค้างอยู่ในโลกนี้ไม่สามารถไปสู่ภพภูมิใหม่ได้พระสงฆ์ทั้ง7รูปที่มาหลังจากนั้นก็ถูกดึงเข้าไปอยู่ในวงจรแห่งความทรมานนี้ด้วยการศึกษาวิจัยสมัยใหม่ในปีพ.ศ. 2558 ทีมวิจัยจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้เข้าไปศึกษาวัดแห่งนี้อย่างจริงจังการศึกษาพบว่าโครงสร้างของวัดแห่งนี้มีลักษณะพิเศษคือสร้างเป็นรูปแบบยันมหาลาภที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่พระประธานการตรวจสอบด้วยเครื่องมือตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพบว่าบริเวณใต้วัดมีสนามแม่เหล็กที่ผิดปกติความแรงของสนามแม่เหล็กจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงเวลาเที่ยงคืนโดยเฉพาะในคืนวันเพ็ญซึ่งตรงกับเวลาที่มีการรายงานเสียงสวดการสำรวจด้วยเครื่อง Ground Penetrating Radar หรือ GPR พบว่าใต้วัดมีห้องใต้ดินขนาดใหญ่ที่ไม่ปรากฏในแบบสร้างภายในห้องมีวัตถุที่มีความหนาแน่นสูงจัดเรียงเป็นรูปแบบพิเศษแต่ทีมวิจัยไม่กล้าค้นพบเพราะกลัวจะรบกวนสิ่งที่ไม่ควรรบกวนปรากฏการณ์ในช่วงสึนามิปี 2004 เหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นในวันที่ 26 ธันวาคม ปี 1947 เป็นวันที่เกิดสึนามิขนาดใหญ่ในขณะที่คลื่นยักษ์ซัดเข้าสู่ชายฝั่งอันดามันและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างอย่างรุนแรงแต่เกาะแห่งนี้กลับปลอดภัยอย่างปาฏิหาริย์นายอำนาจชาวประมงที่อาศัยอยู่ในอำเภอเมืองเล่าว่าวันที่เกิดสึนามิผมเห็นคลื่นยักษ์เข้าใส่เกาะแห่งนี้ด้วยตาของผมเองแต่พอคลื่นจะถึงเกาะมันก็แยกออกเป็นสองส่วนและไหลผ่านเกาะไปโดยไม่ส่งผลกระทบใดๆเลยราวกับว่ามีกำแพงล่องหนที่ป้องกันเกาะแห่งนี้อยู่แล้วคืนนั้นผมได้ยินเสียงสวดดังขึ้นมากกว่าเดิมเหมือนเป็นการขอบคุณหรือการร่วมไว้อาลัยแก่ผู้เคราะห์ร้ายการสำรวจหลังสึนามิพบว่าเกาะแห่งนี้ไม่มีร่องรอยความเสียหายเลยแม้แต่น้อยในขณะที่เกาะอื่นๆใกล้เคียงได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ด้วยหลักฟิสิกส์ทั่วไปบรรยายสภาพปัจจุบันณเวลานี้เกาะแห่งนี้ยังคงเป็นสิ่งที่ห้ามสำหรับชาวประมงท้องถิ่นป่าไผ่และหญ้าโคลนได้ขึ้นปกคลุมตามทางเดินและบริเวณรอบวัดจนแทบมองไม่เห็นของโครงสร้างอาคารเห็นเพียงยอดเจดีย์โบราณที่ชำรุดโผล่มาเหนือหญ้าสูงอาคารหลักของวัดทำจากศิลาแลงและอิฐโบราณผนังส่วนใหญ่ยังคงมั่นคงและปกคลุมไปด้วยมอสและไลเคนสีเขียวขจีผสมกับสีดำทำให้ดูน่าขนลุกหลังคาหลายส่วนได้ทรุดตัวลงแล้วทำให้แสงแดดส่องลงมาเป็นแสงฮาโลสีทองอ่อนๆที่ดูลึกลับในช่วงเวลากลางคืนบริเวณเกาะจะเงียบเหงาอย่างผิดปกติไม่มีเสียงนกหรือเสียงแมลงเหมือนป่าทั่วไปเพียงแค่เสียงลมหลับไหลผ่านใบไผ่และเสียงคลื่นเบาๆที่เซาะใส่ชายฝั่งหินปูนอากาศรอบเกาะจะมีความชื้นสูงและหนาวเหน็บผิดปกติแม้ในช่วงเวลากลางวันแสงแดดจะจัดมากก็ตามสิ่งที่น่าสังเกตคือพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารหลักทำจากหินทรายสีแดงยังคงนั่งอยู่ในท่าสมาธิแต่ใบหน้าของพระพุทธรูปดูเศร้าโศกล้ำลึกกว่าพระพุทธรูปทั่วไปชาวประมงที่เคยเห็นดังกล่าวเหมือนกับพระพุทธรูปนี้กำลังทนทุกข์ทรมานช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดคือหลังจากเที่ยงคืนจนถึงตี 3ของคืนวันเพ็ญเป็นช่วงเสียงสวดมนต์จะดังที่สุดและมีรายงานการพบเห็นปรากฏการณ์ประหลาดมากมายได้แก่แสงไฟสีแดงส่องออกจากหน้าต่างวิหารเงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนที่รอบเกาะและเสียงระฆังที่ดังขึ้นเองทั้งที่ไม่มีใครเป็นคนตีหลายคนที่เคยเข้าไปในช่วงเวลานี้ได้รายงานว่าพบเห็นพระสงฆ์7รูปเดินขบวนสวดมนต์รอบเกาะแต่พระเหล่านั้นไม่มีเท้าสัมผัสพื้นลอยอยู่สูงจากพื้นประมาณ1เมตรและเดินย้อนกลับไปราวกับย้อนเวลากลับไปยังอดีตสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเมื่อพระทั้ง7รูปนั้นเดินมาถึงจุดที่มีคนแปลกหน้าอยู่พระทั้งหมดจะหยุดเดินแล้วหันมาจ้องมองด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าไม่มีในตามีเพียงความมืดที่ลึกลับทำให้ผู้คนที่เห็นรู้สึกเหมือนจิตวิญญาณจะถูกดูดไปจนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่าทำไมพระสงฆ์ทั้ง7รูปจึงหายตัวไปอย่างลึกลับทำไมถึงมีเสียงสวดมนต์ในคืนเพ็ญและทำไมผู้ที่เข้าไปแล้วกลับออกมาพร้อมกับอาการประหลาดต่างๆการศึกษาวิจัยล่าสุดโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวต่างชาติก็ยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนกับเหตุการณ์นี้ได้สิ่งที่น่าสนใจคือในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเริ่มมีรายงานว่าเสียงสวดมนต์ดังกล่าวได้ลดความดังลงและบางคืนวันเพ็ญไม่มีเสียงสวดเลยชาวประมงเริ่มเดาว่าอาจเป็นเพราะว่าพระสงฆ์ทั้ง7รูปได้พบทางสู่การหลุดพ้นแล้วแต่ก็มีความเชื่อหนึ่งที่ว่าความเงียบนั้นเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นอาจเป็นการรวมพลังเพื่อปรากฏตัวให้โลกเห็นอีกครั้งหรืออาจเป็นการออกเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ที่จะเป็นที่พักผ่อนชั่วนิรันดร์เรื่องเล่าจากผู้กล้าที่เข้าไปในปีพ.ศ.
2561 มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าวีรพล อดีตทหารราบไม่เชื่อเรื่องผีสางได้ทำการท้าทายตัวเองโดยการเข้าไปค้างคืนในเกาะแห่งนี้ เขาติดกล้องวิดีโอหลายตัวรอบๆ และเตรียมอุปกรณ์ในการเอาตัวรอดอย่างครบครัน คืนแรกผ่านไปด้วยความเงียบงัน แต่คืนที่ 2 เริ่มมีเสียงสวดดังขึ้น วีรพลได้บันทึกวิดีโอไว้ และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องหนีออกจากเกาะทันที กล้องวิดีโอจับภาพได้ว่ามีเงาดำ7เงาเดินเข้ามาใกล้เต็นท์ของเขา แต่เมื่อเขาส่องไฟฉายออกไป ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ เมื่อเขาตรวจดูกล้องวิดีโอเช้าวันต่อมา พบว่าในวิดีโอมีเงาของเขาเองปรากฏอยู่ด้วย แต่เงานั้นไม่ใช่เงาปกติ เป็นเงาที่เคลื่อนไหวไปคนละทิศคนละทางกับตัวเขา และในบางช่วงเงานั้นดูเหมือนจะมีปีกแผ่โผล่ออกมา หลังจากเหตุการณ์นี้วีรพลได้ป่วยด้วยโรคประหลาดที่แพทย์ไม่สามารถวินิจฉัยได้เขามีอาการชักในเวลาเที่ยงคืนทุกวัน และจะพูดภาษาบาลีที่เขาไม่เคยเรียนรู้มาก่อน อาการนี้ดำเนินไปเป็นเวลา 3 เดือน จนกระทั่งพระอาจารย์ดังจากวัดใหญ่ในกรุงเทพได้มาทำพิธีให้จนหายดี ตำนานสมบัติใต้วัดหนึ่งในความลึกลับที่น่าสนใจที่สุดคือตำนานเรื่องสมบัติที่ฝังอยู่ใต้วัดตามเรื่องเล่าของคนรุ่นเก่าพระครูสุวิธรรมเคยเป็นพระของเจ้านายท้องถิ่นก่อนที่จะบวชท่านมีสมบัติจำนวนมากที่ได้จากการค้าขายกับพ่อค้าชาวต่างชาติก่อนมรณะท่านได้ฝังสมบัติเหล่านั้นไว้ใต้วัดประกอบด้วยทองคำพลอยและสิ่งมีค่าของสะสมโบราณจากจีนและอินเดีย สมบัติเหล่านี้ถูกสาปแช่งไว้ด้วยเวทมนต์ขลังทำให้ผู้ใดที่คิดจะขุดหาจะประสบกับความโชคร้าย มีเรื่องเล่าว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ทหารญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งได้เข้าไปขุดหาสมบัติที่ฝังอยู่ใต้วัดแต่พอเขาขุดลงไปได้ลึกประมาณ 2 เมตร เขาก็พบกับซากศพที่ยังไม่เน่าเปื่อยเป็นศพของชายชุดขาวที่นั่งสมาธิทหารญี่ปุ่นสัมผัสศพนั้นได้ป่วยด้วยโรคประหลาดและเสียชีวิตลงทั้งหมดการขุดพบในครั้งนั้นได้หยุดชะงักและไม่มีใครกล้าเข้าไปขุดอีกสมบัตินั้นยังคงอยู่ใต้วัดจนถึงปัจจุบัน บางครั้งคืนที่ฟ้าแลบจะมีแสงสีทองส่องขึ้นจากใต้ดินราวกับสมบัติเหล่านั้นกำลังเปล่งแสงเกาะวัดร้างแห่งนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถกำจัดความลึกลับได้ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยเรื่องลึกลับ หรือแม้แต่พระสงฆ์ที่มีความรู้ด้านจิตวิญญาณสูง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นบนเกาะแห่งนี้ยังคงเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้ด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ทั่วไป สิ่งที่แน่นอนคือเกาะแห่งนี้มีพลังบางอย่างที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจ อาจเป็นเพราะการผูกพันทางจิตวิญญาณที่มีมาแต่อดีต หรืออาจเป็นเพราะธรรมชาติของสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของมัน ปัจจุบันเกาะแห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ต้องห้ามสำหรับคนทั่วไป แต่กลับเป็นสถานที่ที่ให้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเข้าใจในธรรมชาติที่ลึกลับของจิตวิญญาณ และความสำคัญในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษเสียงสวดมนต์ที่ยังคงดังขึ้นในคืนวันเพ็ญเป็นเสียงเรียกร้องให้เราระลึกถึงความหมายที่แท้จริงของการปฏิบัติธรรมและการค้นหาสัจธรรมที่ลึกซึ้งกว่าสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า เพื่อนๆที่รับฟังเรื่องราวของเกาะวัดร้างแห่งนี้คงจะรู้สึกขนลุกและหวั่นไหวไปพร้อมๆกับผมไม่มากก็น้อยเช่นกันนะครับเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องราวแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแต่เป็นเรื่องเล่าที่สั่งสมมาจากคำบอกเล่าของชาวประมงและผู้คนที่อาศัยในพื้นที่มาหลายชั่วอายุคน ผมเชื่อว่าการฟังเรื่องราวแบบนี้จะทำให้เราเข้าใจมิติอื่นของชีวิตได้มากขึ้น ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถอธิบายได้ผลทางวิทยาศาสตร์มีสิ่งลึกลับมากมายในโลกที่ยังคงรอการค้นหาและการเข้าใจ มันมากขึ้น สิ่งที่สำคัญคือเราควรมีความเคารพต่อสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ไม่ควรไปบุกรุกหรือทำลายสิ่งที่อาจมีความศักดิ์สิทธิ์หรือมีความหมายสำคัญต่อชุมชนท้องถิ่น การอนุรักษ์เรื่องราวและประเพณีของบรรพบุรุษเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรร่วมมือกันทำสำหรับใครที่อยากจะไปสำรวจเกาะแห่งนี้ ผมขอแนะนำให้คิดใหม่ นอกจากจะเป็นอันตรายต่อตัวท่านเองแล้ว ยังเป็นการไม่เคารพความเชื่อของชาวประมงท้องถิ่นอีกด้วย หากอยากเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ สามารถไปพูดคุยกับชาวประมงอาวุโสในพื้นที่ได้ พวกเขายินดีที่จะแบ่งปันเรื่องราวและความรู้ที่สั่งสมมาหลายชั่วอายุคน เรื่องราวของเกาะวัดร้างแห่งนี้เป็นเหมือนบทเรียนที่สอนให้เรารู้ว่าความเคารพความเข้าใจและการอนุรักษ์สิ่งที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ให้ เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้การพัฒนาความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผมหวังว่าเรื่องราวที่เล่าให้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับท่านผู้ฟังทุกคน และขอให้เราทุกคนช่วยกันอนุรักษ์เรื่องราวอันล้ำค่าเหล่านี้ให้คงอยู่สืบต่อไป เพื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ลูกหลานของเราจะได้เรียนรู้ต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจรับฟังจนจบครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ออกมาฟังทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังจนจบขอบคุณครับ